สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 ของตัวโปรแกรม Flowgorithm นะครับ คราวนี้เราจะมาลองให้ตัว Flowgorithm นะครับ ลองคำนวณตัว Vx Mx นะครับนั้นในคลิปนี้วัตถุประสงค์ของผมก็คือ นอกจากใช้โปรแกรม Flowgorithm แล้วผมก็จะได้ตัว Flowchart สำหรับเอาไว้ใช้อธิบายการคำนวณหาค่า Vx แรงเฉือนณตำแหน่ง x ใดๆ Mx โมเมนต์ณตำแหน่ง x ใดๆ เพื่อใช้ในการเขียน shear force และ bending moment diagram นะครับ ก็จะเป็นพื้นฐานสำหรับการเขียนโปรแกรมนะครับ เอาละครับ อันดับแรกเราก็มาดูตัว flowchart ก่อนนะครับ flowchart ตัวนี้เป็น flowchart ที่ผมสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะอธิบายทีละส่วน ต่อมาเรามาดูไอ้ตัวโจทย์ของเรานะครับ โจทย์ของเราเราต้องการวิเคราะห์เจ้าตัว Simple Beam Simple Beam ที่รับน้ำหนักบรรทุกแผ่กระจาย uniform load ดังแสดง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคานมาตรฐานเลยนะครับ ที่เราจะต้องเริ่มใช้ในการเรียนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะเข้ามาสู่ของในตัวกลยุทธ์ของทางด้านคอมพิวเตอร์ สิ่งที่ต้องการของกลยุทธ์คอมพิวเตอร์ก็คือ มันจะต้องใช้แนวทางที่เรียกว่า IPO ครับ แนวทาง IPO ก็คือจะมีอยู่ 3 ตัว ได้แก่ตัว Input แล้วก็ Process แล้วก็ Output ฮะ หลักการของการเขียนโปรแกรมนะครับ เขาก็จะวางไว้แบบนี้ ดังนั้นในการคำนวณทางด้านวิศวกรรมเนี่ย เราต้องการเขียนโปรแกรมเชิงคำนวณ เราจะต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าโจทย์ของเราเนี่ยอะไรคือ Input แล้วต่อมาคืออะไรคือ Process แล้วก็สุดท้ายอะไรคือ Output เรามาดูตัว Input ก่อนนะครับ Input คือส่วนที่เราจะต้องวิเคราะห์ว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องป้อนแน่ๆ ก็ได้แก่พวกตัวแปรที่ต้องป้อนได้แก่น้ำหนักบรรทุก อันนี้คือเรียกว่าถ้าเราไม่รู้ตัวแปรพวกนี้นะครับ ไม่รู้ไม่ได้ ไม่รู้คือโปรแกรมทำงานไม่ได้ ไม่รู้ไม่ได้ ต้องรู้ฮะ ต้องทราบเป็นตัวแปรเบื้องต้นเลย ดังนั้นเวลาเราจะวิเคราะห์คานเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าน้ำหนักบรรทุกตัวนี้เท่าไหร่ เช่น 1,000 กิโลกรัมต่อเมตร L ตัวนี้ต้องรู้ว่าเท่าไหร่ เช่น 4 เมตร แบบนี้เป็นต้นครับ นี่คือตัว input ดังนั้นเราก็ต้องกำหนดเป็น input 2 ตัวก็คือ W ตัวหนึ่งก็คือน้ำหนักบรรทุกแผ่กระจายกิโลกรัมต่อเมตร อีกอันหนึ่งก็คือ L เป็นความยาวของ span คานนะครับดังนั้นตรงจุดนี้ครับเมื่อเราทราบ input แล้วมันก็จะนำไปสู่เจ้าตัว flowchart ก็คือจะเห็นได้ว่าโซนของ flowchart เราเริ่มต้นเลยก็คือต้องจองตัวแปรครับ ทีนี้เราก็จะเห็นได้ว่าไอ้เจ้าตัวแปรของเรานะครับ มันจะอยู่ในกล่องของ flowchart ที่เป็นรูปทรงดังนี้นะครับ รูปทรงตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นการประกาศตัวแปรครับ อันนี้เราก็จะทำการประกาศตัวแปร ถ้าเห็น flowchart ตัวนี้เมื่อไหร่ก็แปลว่าประกาศตัวแปร ใน Flowgorithm ก็จะทำการประกาศตัวแปรแล้วก็ตั้งชื่อ แล้วก็บอกชนิดด้วยฮะว่าชนิดตัวแปรเป็นชนิดอะไร งั้นเดี๋ยวตอนทำโปรแกรมผมจะบอกอีกทีแล้วกันนะครับ สรุปว่าเราต้องจองตัวแปรที่เป็น input 2 ตัวก็คือตัว W แล้วก็ตัว L ความยาวคาน หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราเสร็จเรียบร้อยเสร็จ flowchart ของเราเราก็จะเริ่มตั้งต้นไปทำกันต่อไปก็คือ เราจะเริ่มไปเขียนต่อก็คือให้เริ่ม input W นี้เวลา input นะครับ มันจะใช้ flowchart เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ถ้าเป็น output มันก็จะพิมพ์คำว่า output นะ อันนี้ก็เท่ากับว่าเขียนหน้าจอ เราเวลาเราจะป้อนอะไรเนี่ย ถ้าเราไม่บอกว่าเราป้อนอะไร มันก็จะกระพริบปิ๊บปิ๊บรอโดยไม่บอกว่าให้ป้อนอะไร ผู้ใช้โปรแกรมก็จะงงนะ ดังนั้นเราก็ต้อง output นิดนึงนะ เราก็ต้องปริ้นหน้าจอนิดนึงว่าเราอยากให้ป้อนอะไร แล้วหลังจากนั้นมาค่อยเข้า flowchart ตัว input นะ โดยใช้สัญลักษณ์เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเจอข้อสอบเป็น choice ถามว่ารูปสี่เหลี่ยมตัวนี้ไว้ทำอะไรก็ใช้ได้ทั้งแสดงผลทั้งรับผลนะครับ เอาละครับ ต่อมาก็รับส่วนถัดไปก็คือส่วนตัวแปร L ก็ประกาศว่า output ว่า input L เท่าไหร่เสร็จแล้วก็ค่อย input ตัวแปรจริงๆนะครับ ใน flowchart เมื่อเขียนจบนะครับ เดี๋ยว Flowgorithm มันก็จะไปแสดงค่ารับค่าเอง ถัดไปนะครับ เราก็จะทำการเริ่ม process ทีนี้เวลาเราเริ่มทำการ process เนี่ย ผมวางเป้าไว้ว่าผมต้องการหาไอ้ตัวแรงเฉือนก็คือตำแหน่ง x ใดๆ ดังนั้นมันจะต้องซอยจุดไปเรื่อยๆฮะ คือเอาแต่ละจุดทีละจุดทีละจุดทีละจุด แล้วก็เอาค่าทุกจุดตัวนี้ฮะ เอามาพอตฮะ ค่านี้เท่าไหร่ก็พอต ค่าตัวนี้เท่าไหร่พอตคือได้แรงเฉือนได้ไหร่ก็ plot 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 โมเมนต์หรือแรงเฉือนแล้วแต่พอตไปเสร็จนะครับ เราจะต้องรู้ค่ามันนะ มันก็จะเป็นตัวฟังก์ชัน fx ดังนั้นเราต้องหาระยะ x ทีนี้ x เราต้องรู้เราจะซอยกี่ช่วงนะทีนี้ผมก็เลยใช้เป็นตัวแปร n เป็นจำนวนช่วง แล้วก็ระบุไว้ว่าใช้สัก 20 ช่วงแล้วกันนะ ใครอยากได้ละเอียดกว่านี้ก็ตั้งตัวแปรตัวนี้ก็เป็นสัก100อย่างก็ได้ครับ เดี๋ยวพอวนแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็น100ก็จะคิดให้ละเอียดกิ๊กเลยครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเริ่มคำนวณตัวต่อมาก็คือหาค่าเจ้าตัว reaction นะ reaction ตัวนี้จะเอาไว้ใช้ในการคำนวณหาค่าไอตัว shear กับโมเมนต์ใดๆ ดังนั้นตัวนี้เป็นตัวที่เราต้อง process เพื่อคำนวณเก็บเอาไว้นะครับ ซึ่งถ้าเป็น Simple Beam Uniform Load reaction ฝั่งนี้ก็จะเท่ากับ W คูณ L หาร 2 เดี๋ยวเราไปเข้าสูตรกันนะ ดังนั้นเราก็ประกาศไอตัวแปร real R1 ไว้ แล้วหลังจากนั้นก็ไปเข้า process ฮะ เราได้สูตรคำนวณเราก็เข้า process คำนวณงั้นในช่วง process ก็คำนวณตัวนี้เก็บไว้ ถัดไปนะครับ ใน process เราก็จะทำการจอง array ฮะ จอง array โดยการจองเป็นในตัวแปร mx ตัวหนึ่งนั้นก็จะเห็นว่าผมจะจองเป็น mx อันหนึ่งแล้วก็จอง vx แต่ว่าคุณจะเห็นได้ว่าผมจะใส่วงเล็บไว้ ถ้าใส่วงเล็บไว้คนนี้เขาเรียกว่า array ฮะ array ก็คือจะเป็นตัวแปรชื่อเดียวกัน แต่เก็บได้หลายชุด ดังนั้นเมื่อกี้ผมจอง n เท่ากับ 20 ไว้ ผมก็เลยจองไว้เท่ากับ 21 จุดฮะ มันจะเริ่มจุดเนี้ยจุดที่ 0 ก็คือ x เป็น 0 แล้วก็ไล่ไปนับอีก 20 จุดฮะก็รับนับนับไปเรื่อยจุดสุดท้ายตัวนี้ผมให้เป็น n เท่ากับ 20 ฮะ มันก็จะถูกแบ่ง step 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 ไปเรื่อยแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ แต่ n ผมตั้งเป็นตัวแปรเดี๋ยวเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวมันจองตัวแปรตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนตามจำนวนได้อัตโนมัติครับ ถัดไปก็จอง Vx นะครับอ้าวดังแสดงเก็บไว้ก่อน ต่อมานะครับผมก็จะจอง integer i ไว้ ตัวนี้ผมจะเอาไว้ใช้ในการวนรอบครับ ใช้นับวนรอบ เวลาเราเขียนโปรแกรมเกี่ยวกับการวนรอบมันต้องมีตัวแปรตัวหนึ่งเอาไว้นับนะ ตัวแปรเขาฮะนับว่ารอบนี้เราวนกี่รอบ รอบนี้คือรอบที่เท่าไหร่ รอบที่ 1 รอบที่ 2 รอบที่ 3 i เท่ากับ 1 2 3 แบบนี้เป็นต้น เอาละครับ ถัดไปเราก็จะเข้าสู่ process วนรอบการคำนวณ เมื่อกี้จองตัวแปร i แล้ว ในตัว process ของมันในตัวของนี้เราก็จะเขียนไว้ว่า เราต้องการวนรอบเราก็ใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์สำหรับวนรอบฮะ โดยใช้ i ตั้งแต่ 0 ถึง n ก็แปลว่าตัวนี้ผมจะวนตั้งแต่ 0 ถึง 21 ครับ มันก็จะวนไปเรื่อยๆตั้งแต่ i เป็น 0 1 2 3 4 5 6 9 10 11 12 13 4 5 20 21 พอถึง 21 ก็ยังวนยังจริงอยู่นะแต่พอเป็น 22 ปั๊บเป็นเท็จก็คือจบครับ มันก็จะหลุดมาทางนี้ฮะ หลุดทางนี้ตราบใดที่ i ยังอยู่ระหว่าง 1 ถึง 20 นะครับ มันจะวนอยู่ในนี้ฮะ เมื่อตั้งแต่ 0 นะครับ ถึง 20 0 20 ก็เป็น 21 ครั้งครับ แล้วก็เริ่มคำนวณหาค่าระยะ x ใดๆ พอคำนวณหาค่าระยะ x ใดๆ มันก็จะได้ไอ้เจ้าตัวของค่า x ใดๆ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะได้ตัวค่า x ใดๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปคำนวณหาค่าในตัว Vx ตามสมการเนี่ยครับ Vx เท่ากับ reaction ลบ wx เมื่อเราได้ x แต่ละรอบ x แต่ละรอบคำนวณเสร็จงั้น x มันจะวิ่งไล่ไปเรื่อยๆฮะ งั้นถ้าผมหาอย่างนี้มันก็จะได้มาอยู่ที่ประมาณสักช่วงละตก 40 เซนหรือ 0.4 เมตรดังนั้นมันก็จะวิ่งไล่ดังนี้ฮะ x เนี่ยมันจะคำนวณตั้งแต่ 0 รอบต่อไปมันก็จะ 0.4 รอบต่อไปมันก็จะ 0.8 0. แล้วก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันจะมีตัวเลขของมันนะ เดี๋ยวเวลาเราสั่งนะครับ ผมจะทำการปริ้นออกหน้าจอ เดี๋ยวเราจะเห็นว่าระยะ x ของเราคือเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะสั่งให้มันปริ้นออกหน้าจอตรงนี้นะครับ ต่อมาก็คำนวณ Vx ก็คำนวณตามสูตรนะครับ ก็เท่ากับ reaction ที่คำนวณไว้ ลบด้วยตัวแปร w คูณ x ถัดมานะครับ moment mx ก็เท่ากับ r1x ลบด้วย wx กำลัง2ส่วน2ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสูตรของการตัด free body เพื่อหาระยะ x ใดๆ อันนี้ก็ไปทำการ take moment เอาแล้วกันนะครับ ในวิชา strength นะครับ อันนี้ผมก็คงข้ามไปแล้วกันนะครับ เอาสูตรสำเร็จมาเลยก็แทนลงในตัวโปรแกรม แล้วเมื่อวนรอบจนครบเราก็ให้มันแสดงผล output ตัวสุดท้ายครับ สุดท้าย output นี้ผมก็ใช้รอบเดียวกันเลยนะครับ ปกติแล้วบางคนเขาจะแยก for เป็น 2 รอบครับ คือ for process รอบหนึ่งแล้วก็ for output อีกรอบหนึ่งนี่ผมขี้เกียจแยกผมก็เลยแปะไว้ที่เดียวกันนะ เมื่อ output จบนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าผมก็ให้มันปริ้นเส้นใต้ปิดแล้วก็ปริ้นคำว่า done done ก็แปลว่าเสร็จแล้วฮะจบเรียบร้อยครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็เริ่มไปทดลองเขียนโปรแกรมแบบ Visual Programming ด้วยโปรแกรม Flowgorithm กันนะครับ วันนี้เราจะลองให้คำนวณในตัว shear กับ bending moment ของคาน Simple Beam รับ Uniform Load กันนะครับ เอาละครับ ไปเปิดโปรแกรม Flowgorithm กันได้ครับ มาที่โปรแกรม Flowgorithm นะครับ ผม install ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จัดการเปิดโปรแกรมรอไว้เรียบร้อยแล้ว ใครที่ติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตาครับ new file นะครับ มันก็จะได้หน้าตาโปรแกรมดังแสดงนะครับ new จุ๊บโปรแกรมดังแสดงวิธีเขียนนะครับ ก็ให้เอาเมาส์ไปจ่อบริเวณลูกศรนะครับ แล้วก็คลิก มันก็จะปรากฏขึ้นมาว่าให้เราทำอะไรบ้าง เมื่อสักครู่นี้เราจำนะครับว่าเราจะต้อง declare ตัวแปรไว้ก่อนก็คือประกาศตัวแปร ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นสีเทาๆ ก็ดับเบิลคลิกมันคลิกๆมันก็ปรากฏขึ้นมา เราก็ต้องการตัวแปร w เป็นชนิด real เป็นชนิดเขาเรียกว่าจำนวนเต็มทศนิยม real นะครับ ผมขอซูมก่อนกดบวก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  นี้ลูกศรตัวนี้นะครับ กดคลิกกึกขึ้นมา declare ตัวหนึ่งดับเบิลคลิก real ไม่เอา real real อยู่แล้ว L ชื่อตัวแปร L ตั้งเป็น real โอเค ได้เรียบร้อย ต่อมานะครับ เริ่มตัว input นะครับ เตรียมตัว input ผมก็ต้องทำการoutput ก่อน ให้มัน speak นิดนึง ให้มันบอกว่าอันนี้ไม่ต้องขึ้นบรรทัดใหม่ ให้มันบอกว่าใส่ฟันหนู เพราะเราต้องการข้อความ เราต้องการให้มันขึ้นคำว่าป้อนค่า ป้อนค่า w เท่ากับเดี๋ยวมันจะกระพริบปิ๊บปิ๊บรอ โอเค แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้มันคลิกตัวนี้เพิ่มเข้าไป ก็คือให้มัน input ฮะ แล้วก็คลิกตัวนี้ขึ้นมา มันจะเป็นสีเทาใช้งานไม่ได้ แล้วก็คลิกดับเบิลคลิกขึ้นมา ให้มัน input ตัวแปร w จบครับ เมื่อเราคลิกจบเรียบร้อย เราลองทดสอบโปรแกรมให้มันทำงานดูนิดนึงนะครับ อันนี้ผมตั้ง speed แบบเร็วไปเลยนะครับ กด run ชึบ มันก็ปรากฏหน้าตาคอนโซลพร้อมกับทำงานตาม step ของเรานะครับ มันก็จะบอกไว้ว่าป้อนค่า w เท่าไหร่ กดบวกบวกนิดนึงให้มันใหญ่หน่อยนะครับ มันก็มารอตัวสีเขียวเนี่ยมันก็เบรกรอฮะว่าให้ป้อนค่า เช่น ป้อนเข้าไป 1,000 แล้วหลังจากนั้นผมก็ทำการกดไอตัว enter ชึกก็จบโปรแกรม เรียบร้อยครับ จบโปรแกรมแล้ว ถ้าไม่มี error ก็แสดงว่าที่เราเขียนโปรแกรมตัวนี้เนี่ย เราทำถูกต้องแล้ว แต่ถ้าเราเขียนผิดเดี๋ยวมันจะมี error เกิดขึ้น เวลามันผิดนะครับจะเป็นอย่างนี้ฮะ ยกตัวอย่างเช่น ผมทำการตั้งตัวแปรชื่อว่า p แทน แต่ว่าเราไม่เคย declare ตัว p เลย พอเราทำการ run นะครับ มันก็จะปรากฏ error แบบนี้ขึ้นนะ มันก็จะบอกว่า เอ้ย ป้อนอะไรวะ เสร็จแล้วเราก็ทำการปิดตัวคอนโซลของการ run มันก็จะแดงรอฮะ ตรงนี้ก็คือจะ error ตรงนี้ครับงั้นจะเห็นได้ว่าถ้า error ตรงไหนเราก็ต้องไปนั่งไล่เช็คว่า เอ๊ะ เราเขียนโปรแกรม error ยังไง อ๋อ ลืมจองตัวแปรครับ ไม่ได้จอง p จอง w ต้องตั้งชื่อให้ตรง ถ้าเราตั้งไม่ตรงนะครับ มันก็จะไม่ run ให้เรานะครับ ทีนี้ผมต้องการ copy ตัวนี้มาเลยฮะ ลากเมาส์คุมปุ๊บ แล้วผมก็กด copy ฮะ Ctrl C หรือเรียกเมาส์ตัวนี้ก็ได้ฮะ กดคลิกเมาส์หรือเมาส์เลยนะ เมาส์ขวา คลิกเมาส์ขวาปุ๊บไปลากคุมก่อน คลิกเมาส์ขวาจึ๊บ แล้ว copy เรียบร้อยครับ แล้วผมก็มาคลิกตรงในตัวลูกศรตัวนี้ฮะ มันจะถามว่าวางไหม แล้วก็บอกวางฮะ มันก็จะ copy 2 ตัวที่เราเขียนไว้แล้วนะครับ ก็ประหยัดเวลาครับ ไม่ต้องมานั่งทีละตัว อันไหนมันซ้ำๆกันเราก็ copy แล้วก็มาแปะต่อได้เลยครับ อันนี้ผมก็แก้ใหม่ว่า เอ้ย input L แทนนะ แล้วผมก็จบ แล้วคราวนี้ผมก็ input ตัวแปรเปลี่ยนใหม่เป็น L นะ จบครับ พอจบเรียบร้อยนี้ก็จบบริเวณโซนของการ declare input นะครับ พอ input เสร็จทีนี้ผมจะเริ่ม process ละวันนี้ผมจะเริ่ม process ผมต้องคำนวณค่า assign เข้าไป ผมอยากคำนวณค่า r ครับ r1 เท่ากับ w คูณ l หาร 2 ตอบโอเคได้ reaction แต่เดี๋ยวพอรันนะครับ error ฮะเพราะว่าเราไม่ได้จองไว้ เราก็ต้องมาประกาศตัวแปรไว้ก่อน declare ตัวแปรก็ประกาศไว้ว่า ผมจะจองตัวแปรตัวนี้เป็นชนิด real ชื่อว่า r1 เอาไว้ใช้เป็น reaction ฝั่งด้านซ้าย เมื่อเราคำนวณเจ้าตัว r1 จบนะครับ อันดับต่อมาผมก็จะคำนวณวนรอบละ ผมจะเริ่มให้มันวนรอบ ทีนี้ผมอยากให้มันวนรอบ ผมก็กดตรงนี้คลิก แล้วก็คลิกตัวเครื่องหมายวนรอบคือ for ครับ วนรอบ for อันนี้ผมจะยกตัวอย่างของการใช้แบบ for ก่อนนะครับ แต่ว่า for มันต้องใช้ตัวแปรก็คือพอดับเบิลคลิกมาต้องบอกว่าเอาตัวแปรไหนนับฮะ ผมใช้ i นับ เริ่มที่ 0 จบที่ n step ทีละ 1 โอเค ซึ่ง i กับ n ไม่เคยประกาศมาก่อนเลย งั้นก็ต้อง declare มันนะ declare ตัวแรกก็คือ n เป็น integer เสร็จแล้วก็กดตัวนี้ว่า n ผมอยากให้มันมีค่าเท่ากับ 20 จุด เดี๋ยวตอนผมรันนะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น100ประมาณนะครับ สิ่งที่เราอยากได้อีกอันหนึ่งก็คือ declare ตัวแปร i เรียบร้อย ประกาศตัวแปรวนรอบเรียบร้อย เดี๋ยวในนี้รันมันก็จะรันเรียบร้อยแต่มันไม่แสดงอะไร ตราบใดที่การวนรอบนะครับ0ถึง20 0 1 2 3 4 5 7 9 20 1 2 3จนถึง20 มันจะวนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะกลายเป็น 21 มันถึงจะหลุดออกมาครับ done ดังนั้นนะครับ ถ้าหลุดโปรแกรมเมื่อไหร่นะครับ ให้บอกโปรแกรมเราว่าจบแล้ว ผมก็ใช้มันไม่เอาโทษทีนี้ผิดนะ ลบทิ้งไป จิ้ม ใส่ตัวนี้ฮะ output ให้บอกว่าเป็นฟันหนู จบโปรแกรม จบโปรแกรมแล้ว โอเค เอาละครับ คราวนี้เราลองยังไม่คำนวณนะครับ ลองให้มันรันก่อน เผื่อมันผิดพลาดอะไรฮะ บวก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 ให้ใหญ่หน่อย ลองใส่ 1,000 enter L เท่าไหร่ 4 เมตร enter จบโปรแกรมแล้ว ช่วง process ให้คิดเชียร์มันยังไม่คิดนะครับดังนั้นกลับไปคำนวณต่อ เอาละครับ เรากลับมาดูเจ้าตัว flowchart ตอนนี้เราต้องให้คำนวณในตัว Vx แต่คราวนี้ Vx เรามีปัญหาคือผมยังไม่จองตัวแปรครับ ก็ต้องจองตัวแปรไว้ก่อน declare ตัวนี้เป็น Vx เป็น real แต่ตัวนี้นะครับผมต้องการจองก็คือเป็น real แต่เป็นชนิด array ครับ โดยมีขนาดเท่ากับ n บวก1ครับ ผมต้องการเก็บ n ก็คือ 20 ช่วง แต่ต้องเก็บจุดแรกด้วยจุด0นะ จุดแรกด้วยจุดศูนย์นั้นต้องเป็น n บวก1ครับอันนี้ก็จองตัวนี้ละ copy มันเลย แล้วก็แปะมันลงไป จองอีกตัวหนึ่ง เหมือนกันแต่ว่าให้เป็น mx ฮะ เป็น real โอเค จบ จองตัวแปร vx mx เรียบร้อย เริ่มคำนวณได้ ผมก็เริ่ม assign มันนะ assign ให้คำนวณตัวแปร vx แต่ต้องการใช้ตัวแปรวงเล็บเปิดวงเล็บปิดใช้วงเล็บเป็นแบบ bracket นะฮะ วงเล็บสี่เหลี่ยมหรือวงเล็บก้ามปู เป็นตำแหน่ง i เท่ากับ reaction 1 ลบด้วย w คูณ x เขียนสูตรให้มันลงไป แต่คราวนี้ x เรายังไม่คำนวณ เราลืมคำนวณ x ผมก็ต้องคำนวณ x assign ตรงนี้ก่อนว่า x เท่ากับ i แต่ละรอบคูณด้วย step step ก็คือ l หาร n ฮะ แต่ละ step เอาความยาวคานหารด้วยจำนวนช่วงที่เรากำหนดไว้ ดังนั้นมันจะวิ่งทีละช่วงมันเป็นทีละ step ไปเรื่อยๆ แต่ตัวแปร x ตัวนี้จบข่าวเลยลืมจอง นั้นจองไว้แถวๆนี้แล้วกัน declare เป็นตัวแปร x แต่ให้เป็น real เรียบร้อย เดี๋ยวไว้ใช้ อันนี้ขอตัว x เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ paste วางไว้ตรงนี้ วางจบนะครับ ต่อไปผมจะคิดตัว moment copy paste double click ทีนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น moment mx reaction ตัวนี้ต้องเป็น r1 คูณ x ลบด้วย w คูณ x ยกกำลัง2หาร2เขียนสูตรจบออกมาเรียบร้อยครับดังนั้นตัวนี้ก็เห็นได้ว่าเราเขียนสูตรอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือตัวสุดท้ายก็คือผมจะ output ค่ามันออกไปครับ คราวนี้ผมจะ output ค่ามันผมก็ต้องใส่ตัว output นะ แล้วก็ double click ขึ้นมานี่ output เราต้องใส่เยอะหน่อย เราก็ต้องใส่เป็นในเจ้าตัวของตัวอะไรนะ x x ทีนี้เราต้องเชื่อมค่า ผมจำไม่ได้ว่าตัวนี้มันเชื่อมด้วยอะไรเนี่ย and ได้ไหม and หรือบวกจำไม่ได้ เดี๋ยวผมลองมั่วไปก่อนนะ vxi แล้วก็ and กับ mx i ขึ้นบรรทัดใหม่ เอาละลองดูสิ ถ้าอันนี้ถูกเดี๋ยวผมค่อยมาจูนนะครับ run เช็คสักหน่อยซิป้อนเข้าไป 1,000 L แล้วกับ 4 อ้าว ได้ถูกต้องนะ แสดงว่าการเชื่อมเครื่องหมายใช้ and เหมือนพวกภาษาเบสิกนะครับ ก็คือใช้เป็นตัว and ในการเชื่อม string นะฮะ อันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะถูก ทีนี้เดี๋ยวมันจะมีการปรับตำแหน่งนิดนึงก็คือตำแหน่งที่เราปรับตัวนี้ทศนิยมมันไม่ออกมาตามที่เราต้องการนะ ผมก็ต้องใช้ฟังก์ชันนะปรับตำแหน่งของมันก็คือ to fixed เป็นฟังก์ชันที่อยู่ใน ของตัว Flowgorithm นะครับ ไปดูคู่มือในเว็บไซต์มันจะมีบอกไว้ฮะ ก็บอกไว้ว่า to fix แต่ว่าเอาแค่ 2 ตำแหน่ง แล้วคราวนี้นะครับผมอยากให้มันมีค่าก็คือเป็นลักษณะของตัวช่องว่างนิดนึง ก็มีคอมมานิดนึง ขึ้นบรรทัดใหม่ได้ไหมเนี่ยลองสิ อยากรู้ นี่ผมไม่เคยลองทำเลยเนี่ย เพิ่งเคยลองเคาะแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยฮะ โอเค run ดูซิ อ๋อ มันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ ถ้ามันรอดก็ใช้ได้ 4 ปั๊บอ้าวได้ฮะคำนวณออกไปแล้วฮะ แต่ตามที่เราต้องการ แต่มันไม่มีทศนิยมอาจจะเป็นเพราะมันลงตัวเป๊ะจริงปะเนี่ย หรือว่าผมมีอะไรหลุดเป็นลักษณะของเดี๋ยว x ผมตั้งเป็นอะไรเนี่ย x ก็ตั้งเป็นเรียว ตอนนี้นะครับ x หาร n ก็ออกมาโอเค cancel เดี๋ยวผมลอง to fix มันดีกว่า ผมอยากรู้ว่ามีทศนิยมไหม to fix vx ตรงนี้เอาสัก1ตำแหน่ง to fix ของ mx comma 1ตำแหน่ง โอเค อ้าว มีอะไรผิดเนี่ย อ๋อ ผมใส่วงเล็บไม่ครบฮะ นี่ขยายไม่ได้นะครับ ต้องจ้องนิดนึง เรียบร้อย ถูกต้องแล้ว รัน ขยายหน่อย ใส่เข้าไป 1,000 ป้อนตัวนี้เข้าไป 4 โอ้โห แจ่มออกมาเลยครับ อันนี้อาจจะเป็นเพราะมันลงตัวนะครับ มันก็เลยออกมาได้ค่อนข้างลงคงที่ อันนี้ผมปลดตัวนี้ออกฮะ ก็จะเหมือนเวลาป้อนในตัวคอนโซลนะครับ หรือป้อนแบบไอตัวพวกภาษา C อะไรประมาณนี้ฮะ แล้วเราก็ Copy พวกนี้ได้ฮะ พวกนี้ Copy ก็ไปแปะใน Excel ก็ใช้การคำนวณได้ แต่ว่าข้อเสียตรงนี้ก็คือเท่าที่ดูนะครับ มัน Array มันใช้ได้แค่มิติเดียว และอีกอันหนึ่งข้อเสียมันคือมันไม่วาดรูปฮะ สงสัยมันออกแบบมาใช้สำหรับสอนพวกเด็กชั้นประถมอะครับ มันก็เลยยังไม่มีพวกกราฟิกนะครับ ก็ต้องรอเวอร์ชั่นต่อไปแล้วกันของกราฟิกนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นของการ run อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง run อีกทีนึงก็คือ เมื่อกี้ผมบอกไว้ว่าถ้า run ตัวนี้มันแค่ 20 จุดใช่ไหมครับ ในการเขียนโปรแกรมถ้าเราอยากให้ละเอียดโปรแกรมคอมพิวเตอร์มันจะคำนวณให้เราเยอะมาก ตอนทำงานจริงแท็กติกจริงของผมก็คือผมจะ run เป็น100จุดเลยครับ ข้อมูลมันจะละเอียดมาก เพราะคอมพิวเตอร์เวลามันคิดมันจะไม่เหนื่อย มันจะคิดให้เราก็คือจะ100รอบมันก็ไม่สนนะ 1,000 แล้วตอนนี้ก็ใส่เป็น 4 แล้วก็ enter นะครับ มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆครับ เยอะตำแหน่งเลยครับ มันก็จะซอยจุดแบบละเอียดมากขึ้นนะ อันนี้ก็จะซอยให้คุณประมาณ 101 จุดนะฮะ เห็นไหมครับว่าค่ามันก็คำนวณออกมาที่มีความละเอียดค่อนข้างมากขึ้นนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถวิเคราะห์แล้วเขียนโปรแกรมให้เราได้นะครับ ถ้าอยากให้ได้1,000รอบ มันก็จะละเอียดกิ๊ก แต่ว่ามันก็จะกินเวลานานขึ้น พูดแล้วก็อยากลองนะ ขอลองนิดนึงสิ รันใหม่อีกรอบนึงสิ แล้วก็บวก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 แล้วก็ใส่เข้าไป 1,000 เพราะไม่ยังไม่ได้แก้โปรแกรม ขอแก้ตัวแปร i ก่อนนะครับ เดี๋ยวลอง n n n เอาสัก500รอบสิ500รอบนี้ผมว่าสนุกแน่เลยฮะ รัน จั๊ว บวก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  ที่จริงตัวแปร n นี้น่าจะให้ป้อนได้นะ ผมจะได้เลือกได้ โอ้โห 1 เมตร 2 เมตร พอ 500 จุดนานเลยครับตอนนี้ สบาย ดีนะผมไม่ถ่วงเวลาจบโปรแกรมแล้วฮะ แล้วก็ปิดตัวลูกบอลนะ อันนี้จะซอยอยู่ประมาณ 500 จุดนะ เวลาเอาไปพอดกราฟนี้ผมบอกได้เลยว่าออกมานี่แบบเส้นนี่ออกมาละเอียดกิ๊กเลยฮะ แต่ตรงนี้ผมข้องใจอยู่นิดนึงก็คือไอ้ตัวแรงเฉือนนะทำไมมันเป็นศูนย์นะครับ ผมว่ามันโดนปัดเป็น integer แน่เลยฮะ มีอะไรสักอย่างไปก่อกวนมันเปล่าฮะ เพราะว่าไอ้ตัวแปร wi อันนี้ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมเข้าไปเช็คอีกทีฮะ อันนี้เราก็สามารถ Copy แล้วก็เอาไปแปะในพวก Excel ได้ไปพอดกราฟใน Excel อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะ เรียกได้ว่าโปรแกรมตัวนี้มันเอาไว้ใช้สำหรับฝึกคอนเซปต์เฉยๆก็แล้วกันนะครับ เราสามารถเขียนตัวโปรแกรมแล้วก็เอาตัวโปรแกรมตัวนี้มาดูเป็นในลักษณะ flowchart นะครับ แล้วก็ปริ้นตัว flowchart ออกไปดูใช้งานได้นะครับ อันนี้ผมจะลองปรับไอ้ตัวนี้นะครับว่าเป็นแนว process กับ output ผมจะใส่คอมเมนต์นะว่าตัวนี้เป็น process แต่ e 500 จุดนี้ผมทนไม่ได้แน่ ผมขอเหลือ 100 จุดพอนะครับ ผมขี้เกียจรอ แล้วก็ผมก็จะ copy เนี่ยฮะมาทั้งชุด copy แล้วผมก็แปะลงไป แล้วผมก็จะบอกว่าตรงนี้เป็นโซน output ฮะ ดังนั้นในโซนของเจ้าตัว output นะครับ ก็จะไม่มีตัวนี้ลบทิ้งไป ลบทิ้งไป ลบทิ้งไป ตัวโซนนี้ก็ไม่มี output นะ มันทำงานเหมือนกันนะอันนี้ทำงานเหมือนกัน ส่วนนี้จะเป็น process ล้วนๆเลยครับ process ล้วนๆเลยซึ่ง process จริงๆ แล้วมันจะเริ่ม process ตั้งแต่ข้างบนเนี้ยตั้งแต่เรียวงั้นตรงนี้ผมคอมเมนต์ผมก็ทำการลบ x ไป แล้วก็เอาตรงนี้มาแปะหลังตรงนี้ฮะ ก็คือ paste ลงไป ส่วนต้นตรงนี้นะครับ เราก็เริ่ม input นะครับ ผมก็อาจจะใส่คอมเมนต์ไปนิดนึงว่าตรงนี้เป็นช่วงโซนบริเวณ input ครับ เรียบร้อยครับ flowchart เราสวยงาม ที่เหลือก็เซฟเก็บไว้นะครับ เราก็กดไฟล์เซฟคนนี้ผมไม่เซฟนะครับ ถ้าใครต้องการสนใจที่บันทึกก็กดเซฟไปได้เลยนะครับ ลอง run ดูนะครับ ป้อน อันนี้ผมก็ปลดตัวนี้ออก อันนี้ไม่ปลดลูกบอล ใส่ลูกบอลนี้ไป 1,000 อันนี้ลองใส่สัก 5 เมตรบ้าง เราจะ run ไปฮะ อ้าว ไม่ได้คำนวณ x ครับ จบข่าว อัน x ตัวนี้ต้องลงไปคำนวณนิดนึง x มันจะค้างนะ x ตัวนี้ถ้าจะวนรอบต้องคำนวณ x paste run ใหม่ทีซิปลดเจ้าตัวลูกนี้ออก ใหญ่ขึ้นนิดนึง ใส่เข้าไป 1,000 แล้วก็ป้อน 5 เมตร ปัก โอเค x เริ่มคำนวณออกมาแล้วครับจะเห็นได้ว่าเราก็สามารถรันโปรแกรมได้นะครับ ก็ไปลองฝึกดูครับ สนุกสนุกครับ โปรแกรม Flowgorithm สำหรับทำการเช็คคอนเซปต์ก่อนที่จะเขียนโปรแกรมจริงนะครับ เอาละครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ